อันยอง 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 อันยองเซโย เจสนวยสนวยหัวโคเองค่ะผมที่เข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะ โอเค วันนี้เรามาจัดเกมแปะเนาะแต่เราไม่ได้อยู่ในรอบ Lucky Time ค่ะ อ่านี่เราดึงกลุ่มให้ดูเนาะจริงๆก็มีกลุ่มหลายกลุ่มแหละมันเต็มไปแล้วเนาะแล้วก็กลุ่มนี้ค่ะเป็นกลุ่มใหม่นะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่เจ๊ปักหมุดไว้นะคะ ก็ในกลุ่มก็จะมีบอกออกมานี่แหละว่าใครได้เกมอะไรมาหรือว่าเกมไหนมันเกลืออยู่เราก็ เพื่อนๆก็จะมาแจ้งเนาะแค่มาบอกเนาะแล้วก็มันเป็นโอกาสดีๆในการเลือกเล่นเกมของเราได้ค่ะถ้าแบบมีเกมไหนที่มันแตกกันเยอะๆเราก็สามารถไปตามเขาได้เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมแปะเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะมีการอัปเดตเนาะวันนี้เราขอจัดหนักจัดเต็มแปะก่อนค่ะเออก่อนที่มันจะอัปเดตพรุ่งนี้เนาะมาก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจ๊อีกรอบหนึ่งเนาะไม่แนะนำไม่แนะนำหรือเลียนแบบค่ะไปกันเลยค่ะกับเกมอาแปะ Caishen Wins จ้า อ่ะโอเคค่ะวันนี้เราเอาทุนมาหนาเนาะเออ สามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทจ้ะ มาเอาทุนกันมาเยอะๆก็มาลองจัดกันหนักๆ bet หนักๆไปเลยเนาะอ่า combo มาแล้วค่ะขอเพิ่ม bet ซื้อเลยเนาะ จัดไปจัดปุย ปังปุริเย่ค่ะขอคูณสิบสองแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะอาทิตย์นี้คูณสิบสองมาดีจ้าอ้าวอีดอก มาถึงก็โอ้โหตกดำ bet ยี่สิบโอ้โหมึงแปะ เกินไปค่ะ จัดไปค่ะ bet สี่สิบกูไม่ยอมค่ะมาค่ะ มากูจะสิบสองเหมือนเดิมค่ะมา มึงจะตกดำอีกหรือเปล่าแปะมา ถ้าตกดำก็เกินไปแล้วค่ะอีดอก เดี๋ยวโอ้โหแปะ อีเวน ตกโอ้โห มึง อืมอ่ะ มาแปะนอนซื้อเลยค่ะ ไม่รอแล้วอ่ะเออ คอมโบดีเหลือเกินนะมึงอ่ะอือหือ พอเมื่อกี้พอซื้อโอ้โหไม้สองพันไม้หนึ่งพันมึงตกดำเกลี้ยงเลยค่ะอีดอก เออ เซ็งเลยเนี่ย อุตส่าห์เอาเงินมาตั้งเยอะนะ ตกดำแบบนี้ก็ตายค่ะอ่ะตกอีกมึงตกอีกอ่ะมึงตกไปเลยค่ะอีแปะมึงตกเลยค่ะ เออทีเบ็ดต่ำๆแล้วมึงไม่ตกนะอีดอกมาค่ะ เอออ่ะ กดอีกค่ะอีดอก อืม อ่ะ สิบสองคูณสิบสองเนาะแหมทีเวลา bet ต่ำๆแล้วมึงไม่กดไม่ตกดำให้เนาะพอ bet แบบกูซื้อ bet ยี่สิบ bet สี่สิบมึงตก มึงเกินไหมปะคะแปะเอออ่ะ ดูซิว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่ค่ะ เสียอารมณ์เลยเนี่ยหมดแรงหมดกำลังใจไร้เรี่ยวแรงค่ะอีดอก สองร้อยแปดสิบแปดบาทมาเหลืออีกสิบหมุนค่ะ อืมอ่ะไม่ต้องคอมโบไม่ต้องคำนวณมันค่ะ เออไม่ต้องจ่ายมาเออมึงดูดกูให้หมดค่ะอีดอก อ่า เออ เซ็งเลยค่ะเซ็ง เซ็งจิตเซ็งใจโอ้โห ดูสิไม่คำนวณอีก อ่ะ เบาค่ะเบาเบาค่ะแปะเบาเบาเกิน โอ้โหขาดทุนอีกเหรอ อืมเอาโอเคกำไรมานิดนึงค่ะนิดเดียวจริงๆอีดอกสิบหกบาทสองหมุนสุดท้าย อ่ะอย่าบอกว่าแค่นี้นะ โอ้โห เบา อืมแค่นี้ค่ะไปวางสายเลิกบ๊ายบาย <sighs> ท้อท้อจิตท้อใจอะ เอออะเข้าฟรีมาอีกมามึงเข้ามามึงเข้ามาเข้ามาเถอะ เอาอีดอกเข้าฟรีค่ะได้ได้ขอบคุณมากค่ะอะมา เข้าฟรีจัดไปค่ะเออตกดำแล้วมึงเข้าฟรีไปให้บ้างก็ดีนะอะ เอออะโอเคจัดไปค่ะต่อเนื่องไป เดี๋ยวนะแปะอือหือ มึงเข้าฟรีมาเพื่อจะให้กูตกดำเพื่ออะไรคะกูอยากทราบจริงๆครับแปะ มา กูซื้อก็ได้ค่ะอีดอกโอ้โหเกินไปปะ เกินไปจริงๆค่ะ มาค่ะรอบนี้ขอกดยับยับเลยค่ะมา ตกดำก็พอก็เลิกค่ะ ไม่เติมต่อเนาะถ้ากดดำตกดำก็ไม่เติมต่อแล้วค่ะโอ้โหเกือบไปค่ะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆอีดอก หมดอารมณ์ภาคหมดอารมณ์คุยกับเพื่อนๆเลยค่ะ เออมา ไป กดยับยับไปค่ะอีดอก มึงตกไปขนาดนี้เออ อ่ะ ขอสิบสองแล้วกันเนาะถึงไหมเนี่ยอ่ะถึงค่ะ มาค่ะดูสิสิบสองคนสิบหก กดสักขนาดนี้แล้วถ้ามึงไม่จ่ายก็เกินไปแล้วค่ะ อืมดอกแรกก็ว่าวแล้วค่ะอีดอกโอ้ยมังกรช่องหนึ่งก็โอ้โหไม่ถึงอีก เอ้ยแปะ อีสกแปะ อีดอก อือสวยงามค่ะได้อยู่ดอกนี้เอออะ โอเค แปดหมุนค่ะ น่าจะกำไรแต่กำไรสุดหรือเปล่าไม่รู้ค่ะบอกเลย โอ้โห ขอเป็นเคช่องสองมา อือหือ ขออะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่โดนเลย โอ้โห ประทัดโอ้สวยค่ะดอกนี้ใช้ได้ของงี้เรามาเลยนะอืมโอเค เคช่องหนึ่งมาค่ะสั่นเพื่ออย่าสั่นค่ะ เคสวยงาม เค สิบค่ะประทัดสวยงามเป็นชุดโอ้ยอีดอกรอบนี้มาดีแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะเออกูมีกำลังใจซะหน่อย อ่ะ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก เอออ่ะ ห้าหมุนค่ะเออได้มีกำลังใจบ้าง ทำมาสามพันกว่าโอ้โหตกดำไปสองไม้ตกดำไปสามพันบาทค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ ทุเรศอ่ะเอออ่ะอย่าเพิ่งหมดค่ะอย่าเพิ่งหมดแปะอย่าเพิ่งหมดหมดแล้วค่ะ โอเค ก็ได้อยู่นะอุตส่าห์กดต้องสิบหกได้มาสองพันกว่าเนาะ มาค่ะ bet ยี่สิบเอ้ย bet สี่สิบเนาะ โอ้โห โอ้โห ซื้อเลยค่ะอีดอก มาลุ้นกันค่ะรอบนี้ bet สี่สิบจะตกอีกหรือเปล่าเนาะ เออไป ต่อเนื่องไปค่ะ มึงตกอีกก็เกินไปแล้วค่ะแปะ นี่เราตกดำมาสามรอบแล้วใช่ปะ อ้าวโอเคมาค่ะกดคูณสิบสี่ไปเลยจ้า วัดกันเลยค่ะอีดอก ไม่ใช่ว่าตกดำกับแบบกะไม่ให้เล่นเลยอีดอกเออ ต้องจ่ายบ้างแล้วแหละแปะต้องคืนมาบ้างแล้วค่ะ สวยงาม เออเป็นชุดค่ะมังกรช่องหนึ่งหือ หัวมังกรมังกือ เออ เท่าไหร่เท่าไหร่เจ็ดร้อยแล้วค่ะ ขาดทุนนะขาดทุนนะแปะนะไม่เอานะ ชิงฉับต่อเนื่องเคต่อเนื่องมาเลยค่ะแบบนี้ ถึงจ้า อืมคอมโบเป็นชุดเออโอเคเออกลับมาบ้างประทัดต่อเนื่องค่ะ อือหือสามพันแปดร้อยสามสิบหกบาทแล้วค่ะ ได้ค่ะแบบนี้ได้ค่ะ เอออ่ะเราก็ได้ทุนกลับมาแล้วนะเราทุนมาที่สามพันกว่าเอ้ยได้มาห้าพันแล้วอีดอก อ่าแบบนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มค่ะ เออ จบแบบนี้เราขึ้นเบ็ดร้อยเลยค่ะไม่ยอม อืม อ่ะ ได้แค่นี้เหรอ แค่นี้จริงปุนี้ อือหือถ้าแปลงเป็นประทัดเนาะบึ้มบั้มซัมโบไฮดอก อ่ะน่าจะหมดแล้วแหละ เออหมดจริงๆแล้วค่ะ โอเคยังมีดอกสุดท้ายเป็น A ต่อเนื่องมาโอ้โหอีดอกอือเฮ้ย เกือบหมื่นค่ะอีดอก อ่าได้อยู่แบบนี้เบ็ดสี่สิบเอออีดอก มาค่ะ ไม่ยอมกูขอจัดหนักมึงตกดำใช่ไหมเมื่อกี้กูจัดไปค่ะมา เบ็ดร้อยค่ะ จัดไป อืมขออีกนิดเนาะ เออขอดูอีกสักหน่อย อืม มาไข่แปะ รอบนี้ถ้ามึงตกดำอีกก็ เกินไปแล้วค่ะ เกินไปมากๆเลยค่ะ กดค่ะ เออ ไปค่ะ อย่านะ โอเคข้างบนอีกค่ะมาลุ้นกันค่ะจะตกหรือเปล่าจะตก อุ้ย นิดเดียวค่ะอีดอก ขอสิบสอง สิบสองนะ โอเคได้ค่ะสิบสอง สิบสองจัดไป สิบสองมาดีใช่ไหมรอบนี้ อาทิตย์นี้เออมา ให้เขาดูไปหน่อยค่ะให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยเออสวยงาม ประทัดโอ้โหย อืม มั่นใจสิบสองเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย แปะอีแปะเอ้ยกูโอ้โหอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าขาด โอ้ปลาสวยดอกนี่โอ้ยกำไรมาแล้วค่ะ <laughs> ดอกเดียวกำไรมาเลยจ้า ห้าพันแปดร้อยแปดสิบบาทอะยังมีลุ้นไข่ห้าหมุนโอ้ยประทัด อย่าเพิ่งหยุดค่ะอย่าเพิ่งหยุดค่ะแปะอย่าเพิ่งหยุดค่ะ สวยงามค่ะขอคีช่องสองค่ะอือหือ หกพันสองร้อยสี่สิบบาทแล้วค่ะ อย่าเพิ่งหยุดแปะหมุนสุดท้ายมาหน่อยโอ้โหอีดอกกำไรกระจึงเดียวโอ้โหกูซื้อ ห้าพัน ได้มา หกพันสี่ร้อย สองร้อยสี่สิบ เกินไปค่ะมา bet หมื่น จัดไปค่ะ bet สองร้อยซื้อหนึ่งหมื่นมาวันนี้กูเอา เต็มเหนียวไปเลยค่ะ เอายังไงดีมาสักหน่อยแล้วกันเนาะ ตอนแรกก็ ตอนแรกสองจิตสองใจนะว่าจะเอาแปดคูณแปดดีไหม แต่ไหนๆก็มาแล้วค่ะ เราตกดำไปแล้วเราไม่ต้องกลัวละ ตกไปตั้งสามรอบจะกลัวอะไร เออมาคูณสิบสี่ไปค่ะ อย่านะอีดอกเสียว โอเคสิบคูณสิบสี่ค่ะรอบนี้ bet สองร้อยซื้อที่หนึ่งหมื่นบาทมึงจะจ่ายเท่าไหร่ดูสิดูสิ มา เออสวยค่ะเคช่องสองเป็นประทัดสวยงามขอเคโอ้โห มึงไม่มีคอมโบสวยๆเลยค่ะแปะนอนเข้านี่แบบ บึมบั้มแน่นอนค่ะบอกเลย อือหือ หรือว่าระวังสูงไปครับเพราะว่าจะให้แปะนอนเข้า โอ้โหย บอกให้มันคำนวณก่อนเถอะอีดอกยังขาดทุนเลยอ่ะ เฮ้ยอือหือ ต่อเนื่องมาค่ะเจช่องหนึ่งโอ้โหย โอ้โหย กบอือหือ สองหมุนสุดท้ายประทัดสวยจ้ามาค่ะอือหือมึงไม่มีคอมโบเลยอ่ะอีดอกอย่าบอกขาดทุนนะ โอ้เอาสวยงามต่อเนื่องมาค่ะ โอ้โหขาดทุนสองร้อย พอดีกว่าเนาะ ไม่ไม่คุ้มเลยอ่ะซื้อหนึ่งหมื่นแล้วก็ไปสิบคูณสิบสี่แล้วอ่ะ มีโอกาสตกดำแล้วตกดำมาถึงก็ตกดำเลยไม่กายให้เล่นเลยค่ะ เออประมาณนี้ดีกว่าเนาะรู้สึกว่าปั้นไม่ขึ้นแล้วค่ะเอาทุนมาที่สามพันกว่าเนาะก็ได้มาหนึ่งหมื่นกว่าก็ ถ้าพูดตรงเนาะซื้อเบ็ดสองแล้วก็ไม่คุ้มนะ เอออ่ะก็ถือว่ามาจัดแปะก่อนที่มันจะอัปเดตพวกนี้แล้วกันเนาะก็กำไรนิดหน่อยไม่ได้กำไรนิดหน่อยก็กำไรเยอะแหละก็ถือว่าได้อยู่ไม่ได้ว่าน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นเนาะแต่มันก็มีตกดำไม่ตกดำไข่ดอกอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะเรามาเล่นสนุกสนานแล้วกันวันนี้นะก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจ๊ด้วยเนาะไม่แนะนำไม่เล่นตามหรือเลียนแบบนะคะก็ไปแล้วค่ะบายค่ะ